คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่เราตื่นขึ้นมา เราต้องใช้ข้อมูลทางดิจิทัลมากมาย เราต้องเข้าไปในอินเทอร์เน็ต เราต้องเข้าไปในสมาร์ทโฟน เราจะทำยังไงให้ชีวิตเราใช้ข้อมูลดิจิทัลได้อย่างปลอดภัย ปลอดภัยจากการโดนฉ้อโกง ปลอดภัยจากภัยออนไลน์ด้วยนะคะ รวมถึงจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลดิจิทัลนี้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการขายของต่างๆ หรือว่าการตลาดต่างๆด้วยค่ะ มีองค์กรหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชนคนไทยอยู่ตลอดเวลา นั่นคือสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า เอ็ดด้า และวันนี้เรามีโอกาสดีที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ วันนี้กรอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอ็ดด้า ดอกเตอร์ชัยชนะมิตรพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าถูกต้องใช่ไหมคะที่ก่อนบอกว่าตั้งแต่ตื่นมาเราทุกๆคนเนี่ยผูกพันกับข้อมูลทางดิจิทัลทั้งนั้น
ครับ ครับผม
ใช้กันมาตั้งแต่ตื่นนอนเลยจนก่อนนอนเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการซื้อขายของการช้อปปิ้งต่างๆ
ครับ ครับ
เราจะต้องมีความรู้ในการที่จะรู้เท่าทันเรื่องของภัยออนไลน์ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็การใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งหรือว่าการขายของการตลาดต่างๆ เอ็ดด้าเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเรื่องนี้กับประชาชนคนไทยยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเลยก็คือการดูแลพวกปัญหาภัยออนไลน์
ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันนี้เราก็มีหมายเลขสี่หลัก หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับที่บุคคลทั่วไปสามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเวลา
อืม
ยี่สิบสี่คูณเจ็ด นะครับ
อ๋อ
ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับภัยออนไลน์ซื้อของได้ไม่ตรงปก
ค่ะ
เว็บไซต์โดนแฮ็กโดนเจาะข้อมูลหายไปนะครับ โทรเข้ามาได้
อ
เราก็จะมีพนักืงานที่คอยรับสาย
ม
แล้วก็ให้คำแนะนำเบื้องต้น แล้วก็ถ้าต้องการที่จะดำเนินการต่ออย่างเช่นไปแจ้งความฟ้องร้อง
อ๋อ ค่ะ
เราก็ทำงานกับหน่วยงานในเครือข่ายความร่วมมือในการดูแลแก้ปัญหา เราคิดว่าเรื่องของ Digital Literacy เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ
อา ค่ะ Digital Literacy
ครับ
บางคนบอกว่าได้ยินมานานละแต่อยากจะรู้ลึกๆหน่อยว่าหมายความว่าอะไรคะ
ครับ ครับผม มันคือความรู้พื้นฐานนะครับ ความตระหนักรู้ที่เราจำเป็นต้องรู้ เมื่อเราต้องการที่จะเข้าสู่โลกดิจิทัล
อื
นะครับ
ม
ยกตัวอย่างเช่น เรา เราควรจะต้องรู้ว่าเวลาที่เราเข้าไปทำกิจกรรมอะไรในโลกดิจิทัลเนี่ย
ค่ะ
เรามักจะทิ้งไว้ซึ่งร่องรอย เราเปิดแอปเข้าไปเลือกสินค้า
ค่ะ
ระบบก็บันทึกแล้วว่าเราเลือกสินค้าอะไร เราค้นหาสินค้าอะไร
อ๋อค่ะ
หลายอย่างเขาก็เอาไว้ทำข้อมูลในการทำการตลาด
โอ
ว่า เอ๊ะ ทำไมคน้นี้อายุเท่านี้เพศนี้การศึกษาประมาณนี้ รายได้ประมาณนี้ เข้ามาดูสินค้าเรา ห้าหก อย่าง แต่ว่าซื้อไปแค่อย่างเดียว อีก ห้า อย่างไม่รู้รออะไรอยู่ รอลดราคาหรือเปล่า
ยังอยู่ในรถเข็น
นะครับยังไม่มั่นใจ
ค่ะ
นะครับอันพวกนี้ก็จะเป็นตัวอย่างร่องรอยที่ถ้าเกิดว่าจะดูเรื่องของการซื้อของออนไลน์
อืม
หรือไม่หลายคนตอนนี้ติดโซเชียลมีเดียมากนะครับก็เวลาที่เราจะเดินทางไปไหนทำอะไรเราก็มักจะต้องถ่ายภาพอัปโหลดขึ้น
ค่ะ อ๋อ เช็กอิน
หน้าแล้วก็อัปเดต status
อ
ซึ่งตืรงนี้เราก็อาจจะไม่ได้มีความตระหนักว่ามันจะเป็นประโยชน์หรือมันจะเป็นโทษมันเพียงแต่เป็นความรู้สึกที่เราอยากจะแชร์ให้กับคนอื่นได้ทราบ
ม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่เรายังอาจจะไม่ตระหนักถึงว่าเอ๊ะแล้วต่อไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราไหม
ค่ะ จะมีคนเอาข้อมูลแบบเนี้ยไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือเปล่า
ครับผมครับผม
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยในฐานะผู้ใช้งานสื่อดิจิทัลเนี่ยจำเป็นต้องมีความตระหนักข้อมูลพวกนี้มันติดตามตัวเราไป
สืบค้นย้อนหลังได้
ใช่ครับ
รวมถึงบางครั้งที่เราไม่ได้รู้สึกว่า เอ่อ ข้อมูลแบบนี้มันจะเป็นโทษกับเรา
ครับ
แต่ก็มีมิจฉาชีพบางคนเอาข้อมูลเราไปทำในทางที่ไม่ดีได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นทาง เอ็ดด้า เลยเกิดโครงการดีๆขึ้นมาที่อยากจะเพิ่มพูนทักษะความรู้ความเข้าใจด้านดิจิทัลให้กับประชาชนคนไทยคือ อี ดี ซี ใช่ไหมคะเอ็ดด้า
ครับผม
Digital Citizen
ใช่ครับ
ผอ.อธิบายหน่อยค่ะ
ได้ครับคือพอเราคิดว่าประชาชนต้องรู้นะครับในเรื่องที่ที่เขาพึงจะรู้เนี่ยว่าในเขาเข้าไปใน cyberspace แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ไปดู survey หลักสูตรสากลนะครับว่าเอ๊ะในโลกนี้มีใครเขาทำเรื่องแบบนี้ก็ปรากฏว่าก็มีกันเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีหลักสูตรหนึ่งที่ทีมงานไปเจอของ Data Quotient Institute ดี คิว ไอ นะครับก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์
ค่ะ
เราก็เอออันนี้มันน่าจะเหมาะนะกับประเทศไทย
ค่ะ
นะครับเราก็เอามาดูแล้วก็เอามาทำงานร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าหลักสูตรสากลเนี่ยบางทีเราดูแล้วดีแต่ว่าพอมาใช้กับประเทศไทยมันอาจจะต้องปรับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำงานกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ปรับหลักสูตรที่เป็นของ ดี คิว ไอ เนี่ยมาเป็นของเราเองของประเทศไทยเพื่อให้มันเหมาะกับบริบทเหมาะกับปัญหาที่เราเจอเพราะแต่ละประเทศเจอปัญหาไม่ค่อยเหมือนกันนะครับก็ทำออกมาเป็นเป็นหลักสูตรเป็นแบบทั้ง
ค่ะ
onsite ออนไลน์ก็ได้แล้วก็มีวิธีการวัดผล
อื
ประเมินก่อนก่อนก่อนอบรมหลังอบรมนะครับก็จะทำให้เรารู้ว่าการอบรมนั้นได้ผลมากน้อยขนาดไหน
ม ค่ะ
อันนี้เราก็จะมีหลักสูตรที่เป็น standard content คนที่สนใจก็เข้ามาเรียนออนไลน์ได้
อ๋อ
หรือถ้าโรงเรียนสนใจก็สามารถเอาเนี้ยไปสอนในในโรงเรียนได้
ซึ่ง อืม หลักสูตรนี้ก็จะมีทุกปี
ใช่ครับ
มีทุกปีแล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนกันได้ตลอดเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามจากทาง
ครับ ใช่ครับ
เอ็ดด้า ได้ เดี๋ยวเรามาโปรโมทกันบ่อยๆด้วย
ครับ
อีกหนึ่งคำศัพท์ที่คุณผู้ชมจะต้องรู้คือ Digital Workforce
ครับ
คืออะไรคะ
โอ้โหเรื่องของการทำงานนะครับ workforce คือแรงงานนะครับแรงในการทำงานปัจจุบันเราก็ประชุมออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจัดสัมมนาก็สัมมนาออนไลน์เราถ่ายทอดสื่อก็ถ่ายทอดออนไลน์ดังนั้นเนี่ย เราจำเป็นต้องมีคนทำงานทางด้านออนไลน์มากขึ้น นะครับแต่ว่าจะทำยังไงล่ะที่คนในอดีตเนี้ยยังคุ้นชินกับสิ่งที่เรายังยังติดอยู่กับโลกทางด้านกายภาพอยู่นะครับ
อืม อ๋อ
อย่างเช่นเราขายของเราก็มีหน้าร้าน
ค่ะ
นะครับเราก็อาจจะต้องไปเช่าเช่าที่ในการเปิดร้าน
อาอันนี้เป็นทั่วไปเลย
ฮะแต่พอโควิดมาอุ๊ยไม่ได้แล้วคนไม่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 มา
ไม่มาไม่เดิน <chuckles>
เราทำยังไงล่ะของก็มีอยู่มันก็ต้องขายมันก็ต้องไปออนไลน์พอไปออนไลน์ครั้งแรกคนก็อาจจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจก็อาจจะต้องถ่ายรูปของของเราของขึ้นแพลตฟอร์ม
ค่ะ อืม นะ
กำหนดราคาเอ๊ะจะแชทกับลูกค้ายังไงจะรับ พี โอ ใบใบคำสั่งซื้อยังไงแล้วจะจ่ายเงินกันยังไงพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยสำหรับคนที่ไม่เคย
อืม ค่ะ ดังนั้นก็เลยเกิดโครงการดีๆขึ้นคือโครงการอะไรคะ
ตัว เอ ดี เอ Local Coach สำหรับเรื่องของตัว
ค่ะ
Digital Commerce
ค่ะ
นะครับ อี แอล ดี ซี อันเนี้ยเราก็ ต้องการทำงานกับคนที่เรียนรู้ได้เร็วเรียนรู้ได้ง่าย
อืมอืม
นะครับอย่างเช่นนักศึกษาหรือคนที่ยังมีอายุไม่เยอะมากนะครับพอบอกอะไรไปปุ๊บเขาทันเขาไวเพราะเขาเกิดมาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ ใช
คอมพิ่วเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาบอกอะไรปุ๊บเขาไปได้เลยในขณะที่ถ้าเราไปคุยกับคนที่ทำอาชีพค้าขายมาก่อนโดยที่ไม่มีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะค่อยๆเรียนรู้และไปช้านิดนึง ทำนู่นปุ๊บก็ติดเอ๊ะนี่อะไรนะก็ต้องมีคนคอยบอกคอยสอน
ค่ะ มันก็เป็นที่มาของการที่ว่าเหล่านักศึกษาที่ว่าเรียนรู้เร็วๆเนี่ยจะไปโค้ชคนเหล่านั้นถูกไหมคะซึ่งนักศึกษาเหล่านี้เขาต้องทำเป็นแผนงานในการเสนอแล้วก็ประกวดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าของจะขายมันมีเยอะแยะไปหมดบางคนขายน้ำผึ้งบางคนขายข้าวโพดบางคนขายกระถางต้นไม้ตะกร้าดังนั้นเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
marketing plan ที่มันแตกต่างกันดังนั้นเราก็เอาโจทย์ของ เอส เอ็ม อี ของคนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
แล้วก็ชวนนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยมาจัดประกวดกันว่าเอ๊ะถ้าโจทย์เป็นแบบนี้ลองไปดีไซน์ business strategy ที่เป็น digital strategy เนี่ยยังไงดีนะครับ
อืม
แผนการตลาดทางด้านดิจิทัลจะทำยังไงก็จัดประกวดกันแล้วก็สามารถเอาไปทดลองทำได้เลย
ค่ะ ค่ะ ก็คือลงไปที่ชุมชน
ใช่ครับ
นอกจากจะมีแผนงานแล้ว คือทำงานจริงเลยด้วยแล้วก็สามารถที่จะประกวดออกมา
ครับ
มีผลงานกันออกมามากมาย ประสบความสำเร็จอะนะคะ ดังนั้น สอง โครงการนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ฟังแล้วเนี่ยสนใจ
ครับ
เป้าหมายของทาง เอ็ดด้า ก็คือจริง ๆ มีทุกปีใช่ไหมคะแต่เราจะมีการขยายผลยังไงบ้างคะผอ
ใช่ครับ ครับผมก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามหาตัวคูณอย่างนักศึกษาเนี่ยเป็นตัวคูณเพราะว่าเขาไปได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราบอกเขาหนึ่งเขาไปกระจายได้สิบ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำต่อเนื่องก็คือ train the trainer
อืม
นะครับ อันที่สองเนี่ยตัวคอนเทนต์เองเนี่ยนอกจากทำออนไลน์ทำ onsite นะครับแล้วเรายังมีการทำคลิปนะครับเพื่อให้คอนเทนต์มันสั้นลงย่อยง่ายขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นพวกนี้ก็ผ่านตามโซเชียลมีเดียที่เป็น
อ๋อ
channel ของ เอ็ด ดี เอ ครับ
ค่ะ อืม น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชม และสุดท้ายนี้ใครที่อยากจะติดตาม เอ็ดด้า ทางช่องทางต่างๆ หรือว่าตอนนี้มีผลงานมีอะไรนะคะ ที่เป็นผลงานล่าสุด อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามเชิญท่านผอ.เลยค่ะ
ครับ ได้ครับก็คลิปต่างๆที่เมื่อกี้ เมื่อสักครู่ผมได้เรียนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ให้ให้ความรู้นะครับให้เรื่องเรื่องของข้อสังเกตให้ของเครื่องไม้เครื่องมือปัจจุบันนี้เราได้มีการเติมภาษามือเข้าไปนะครับเพื่อให้เข้าถึงคนพิการได้มากขึ้นนะครับก็อยากให้พวกเราติดตามเนื้อหาพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น onsite ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็รวมถึงบุคคลที่ด้อยโอกาสต่างๆด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่า เอ็ดด้า เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้ประชาชนคนไทยนั้นเข้าถึงข้อมูลดิจิทัลได้อย่างปลอดภัย
ครับ
และรู้เท่าทันภัยออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ดรชัยชนะมิตรพันธ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า เอ็ดด้า มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ